เก็บบัตรที่ไหน
มาอีกแล้วครับผมพี่น้อง กับบักแก๊กแป๊บเดียว
ไปกินยีลงน้ำ
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมแต่ไม่หวยราดมารายงานตัวครับผม มาอีกแล้วครับ มาแก้มืออีกแล้วมือนั้นสอนไปได้ย่ำสอนย่ำมาขึ้นไปได้ประมาณจักโลก่อนเติร์ด
ไม่รู้ 7-8 โล
7-8 โลครับ10กว่าครับขีดินครับผมแต่ว่า
ได้ 2 โลเททิ้ง3 โล
บาทไปเก็บได้อยู่สองได้พอโลวุ้นนี่
ได้อยู่เททิ้งอีก3 โล
ว่าจะเก็บมาสอดแจ้งเก็บบ่หอดครับผมทิมเลยครับ
ไม่อู้มันบอกว่าหมดแล้วเอาไปเททิ้ง อย่างเยอะ
<laughs> มีแต่ขี้ดินเนาะ <laughs> พี่น้อง เอามือนี้มาแก้มือไหมครับเห็ดแบบไม่เอาไปก้อยสดๆเอาน้ำแข็งมานอกพร้อมมือนี้ นี่ครับผมน้ำแข็งเตรียมพร้อมเลย เปิดบังดูน้ำแข็งเตรียมพร้อม
ไม่ใช่
โอ้ยมันโมเมนต์เตรียมน้ำแข็งมากินครับผมโอ้เตรียมน้ำแข็งมาแช่ดอกนี่ เอา
เดี๋ยวนี้เลย
พี่น้องครับผมติดตามครับผม โอ้ไปเลยไปเลยแจ็คแป๊บพ่อโอ้แจ็คแป๊บเดียว <laughs> ที่ไปเปลี่ยนซื้อเขาเจ้าอยู่เรื่อยครับผม แล้วเขาเจ้าจัดการเอาเด้อไปเอาซื้อเขาเจ้ามา อันนั้นโอ้มังนี้มันลึกตัวนี้ มือนั้นก็เฮ็ดคือลึกแค่แป๊บแจ็ค มึงนู่นนานตื่นๆนะมือลอยคอครับผม เฮ้ยมันจะขาดตัวไหม
ต้นไม้
โอ้ต่อไม้ไปได้ก็ดึงไว้ นั่นน่ะมันติดอยู่นั่นน่ะหินลึกต่อไม้เว้ย หิน มีป่าบ่ล่ะเติร์ดมีป่าเขาบ้างวะนี่ ว้าย ลงไปอีกเขาไม่ตื่นไรกุ้งมันอยู่ลึกๆบุญ <laughs> เอ้า คือบ่เฮ็ดได้ตีนมาจังซี่คือเฮ็ดจังซั่นล่ะ ให้มันมาข้างหน้าตัว ข้างล่างแหม
เอ้ยจับข้างล่างไอ้เติบจับข้างล่างเออจะเฮ้ยนะ
เออจังซั่นแหละมันจังสิแม่นโอ้ยบ่ได้แล้วเนาะงวดนี้บ่ได้จักตัวแล้วเนาะ
หลายล้านเรา
อ๋อบ่ต้องถึงก็ได้ดอก ดูน่ะ ลังเฮ็ดหยังก็ลงไปนำกันตัว เกี่ยวลังให้กันอยู่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับผมว่ามันถือขี้ดินมาหลายบ่ ดินเต็มๆถือบ่
โอ้ยโอ้นายฝั่งนี้กุ้งเต็มเลย
เดี๋ยวขี้ดินหลายเดี๋ยวไหนอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลากอย่าเพิ่งเอาดินออกไปเดี๋ยวเติร์ด
นี่ฝั่งนี้กุ้งอยู่
เออกูน่ะเดี๋ยวอย่าให้ดินลงไปไอ้ผู้ใด ลงไปข้างล่างดู ไอ้ ไอ้นี่ กลางอันนี้ออกไป กลางนี้ออกไปก่อนให้ดูก่อน
จะมีปลาสักตัวมัน
เฮ้ยเอากุ้ง เดี๋ยวอุ้ยกุ้งหลายนี่เห็นมั้นี่อุ้ยเดี๋ยว ให้มันแล่นออกไปปล่อยฝั่งนู้นลง
ให้กุ้งมันออก
ต้องให้มันเป็นคือมือนั่นเลย
แบบงามๆเลย
งามแต่ว่ากินได้เลย ได้ขี่
น่าจะมีอยู่ดิ
มีอยู่ดิ
ไม่รู้ไปยัง
มันแตกเลยบ่
จับเป้าใส่
ว้าอยู่ตรงนี้พอดีว่ะ เอาพ่น
ไป
ไอ้เอาหักเอาเนี่ยแล้วจับขี่อยู่นี่ก็ได้ โอ้มันหลายกว่าตายมันเนี่ย โอ้ยขี่ไปหลายแหวะเบื่อเว้ย
ใหม่ๆด้วย
ขี่ไม่มาอีกตั้งหักไปวะ
ควายเพิ่งลงเลยเนาะ
เดี๋ยวแหละ
แล้วมันมากินขี้ควายนี่แหละ
ปล่อยลงเตือนนะปล่อยลงต่ำกว่านั้น ปล่อยลงต่ำกว่านั้นเตือนนะให้มันไหลเข้าพุ่น
ปล่อยให้หมดเลย
ให้มันเป็นร่องเข้าไปนะให้มันหนีจากขี่ควายกว่า
นี่ไงมันหนีมานี่นะ หลังมันใกล้ๆ
ใจเย็น
อารมณ์ไหม
ไม่ต้อง ลูกขี้หรือเปล่า
เย้ ให้เย็น เดี๋ยวให้มันแล่นนะพุ่น
นี่มันหนีมานี่แล้ว
เอาลงตามเลย เดี๋ยวไล่ก่อน นี่ปล่อยไว้แล้วเต็มที่แล้วมันจะไปงี้ลงไปเจ้า
เจียว
นี่ว่าไป
นี่เก็บกดได้ไหมนี่ เก็บขี้ก่อนนะ
อ๋อใจเย็นใจเย็น นี่อย่างนี่มัน
ถ่ายตั้งแต่ตอนนี้ อูเก็บสลัม
โอ้โหมันไปพุ่นเห็นบ่พุ่น
อูจับขี้ออกเอง
เอ๊ะมันอยู่นี่ละขี้นั่นน่ะ ไปกลัวขี้
จับออกมันไม่น่า
เออค่อยๆไปของมันแหละ
ตัวแรกไง
ที่มันจะเตะ
ปลาดึงไงตึก
ฮะ
ตึก
ย่านขี้มันแตกว่ะ ใส่เลยอยู่ใส่ละเกิด
นี่
จับออกดิอุ้ม
ไม่น่าใครจับ ให้คนถือกล้องมาจับ
เดี๋ยวเทียนในเบิ้งนี่นะย่านยังกระดอกกระเทียดเนี่ย พี่น้องครับผม ได้ของแสบครับ ไม่ต้องออกเลยครับนี่
ตัวไหนโน่นมันขึ้นไป
ช่างภาพครับผม
เอาขี้ปลาช่างภาพเลย
มันขี่คนเลยขี่หัวแล้วนี่
กี่คนไม่ได้
ไอ้แจ็คหัวลอยเยาะเดี๋ยว เย้แจ็คเอาไป เฮ้ยมันจะมาสลัดแจ็คคนนี่เนี่ย อ้วนยังหนานี่ ใส่กุ้งว่าคือว่ากุ้งลายเนี่ย
นี่ดูนี่มันขึ้นฝั่งนายน่ะดู
ขึ้นแล้วก็รีบจับออก
โอ้ยจะเนี่ยให้มันไปนู่นเลยให้ลงต่ำๆ เดี๋ยวจะไล่ฝั่งนี้ไป
ใช่มันจะอุ้ย แหมไม่
เดี๋ยวมันจะไปพุ่นเลย
นี่มันมีกองขี้ตรงหน้านาย
ฮะ
กองขี้อยู่เด็ก
อยู่ไหนล่ะ
ข้างหน้าน่ะ
นี่สลัดไม่แห้งได้แจ็ค มันจะถึงหน้าคน เดี๋ยวจะเห็นให้แบบ อ๋อที่ยังไง
นี่
ยกขึ้นอุ้มนั่นแหละ นอกเลย เขาน่าจะใส่น้ำจังหน่อยเนาะ
หนูน้ามีน้ำแข็งอยู่ดิ น้ำแข็งละลายอ่ะ
เพราะว่ากันมีน้ำมันนอกได้เร็วนะ โอ้ยได้หน่อย <laughs> บอกว่าได้หลายอีปออีแม่ เออมันต้องมีน้ำใส่พ่น เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ใส่
นี่มันละลายดิ
มันตายดิมันถือก้อนน้ำแข็งทับดิ
นี่ไงฝั่งนี้อีกตัวไหน
ตายเลยบ่
มันจะปนปี้เลยอย่าไปพย
เด็กหมกหนู
น้ำแข็งเอ้าไปไปพอ ไปกินไป เอ้า ถึงขนาดต้องลากฟังละสองเลยครับผม น้ำมันลึกครับยางบ่ไหว ปลาไหลวิ่ง ปลาไหลวิ่ง <laughs> มันอยู่ในหลุมเนี่ยพ่น เอาอ่อนในหลุมออกมาก่อนนะ มีปลาวะล่ะเต็ดมีกุ้งมาน่ะ คือบ่น้อยวันนี้เนาะ เงียบกิ๊บ โอ้ยลงไปเบิ่งกันดู ดินลายวะ อึบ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 
นู่เยอะอยู่
ใส่กุ้งไหมเยอะ
ดินนะเยอะ
วาย ตามหากุ้งบอกว่าดินลาย เดี๋ยว
ขี้ควายก็
ใส่กุ้งเฮา
ไม่เห็นเลย
ขี้ตื้น
นู่ขี้ไหนเหลือง
<laughs> บ่มีเลยนะกุ้ง
นู่น
โอ้ยเอาบ่ได้จังซี่เด้อเอาบ่เป็นดอก
นายขับรถมาอยู่ร่มนี่
บู๊ยทางนี้ก็ได้ เออเอามาไป พ่นมันได้บ่นั่นน่ะ
ตัวแดงนี่กุ้งเต็มเลย
เออนั่นแหละ มันบ่เน่าหรอกเนาะปีก
ตัวแดงโคลนเยอะเกิน
นอกไว้บ่เน่าหรอก พอได้บ่ล่ะ เก็บตั้งโดนบ่ได้ เททิ้งน่ะ
นี่ลากของข้าวนี่พอแล้ว
พี่น้องครับผม ลากมาจังว่า ขามน้องนึงมา โยกหน้าโยกหลังบ่ได้จักตัวที่เว้ย โอ้ยตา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 ย จะได้ก้อยวะมื้อนี้
เดี๋ยวจะจุยตุยเนี่ยนะ
มื้อนั้น
เมียด
<laughs> มื้อนั้นเลยเอาไปยังขึ้นนี่เก็บยากครับผมจะขี้ดินมื้อนี้อีกแล้ว บ่พออีกแล้ว วังหนึ่งหันได้เทถิ่มครับผม เที่ยวนี้เพิ่นห้องบอกว่าอุ้ยได้ได้ได้ผมว่าจะบ่มาถ่ายแล้วครับนี่ มันบอกว่าได้ผมก็เลยมาครับผมมา ไหน ได้ซ้ำใดมวนจะได้เทถิ่มคือเก่าบ่
ไป
<laughs> เอา ใส่ล่ะขี่ควายนะ
ควายไม่เข้าตี
บอกว่าขี่ควายเว้ยพี่น้องคือในเว้ยตรงนี้มันยืนมาข้างบ่วะ
มันอยู่ข้าง
จัดไป
นี่
เอาขึ้นไปโพดนี่ทางนี้แม่นาจี
เลือดเลิกรถไปลองขึ้นตรงนั้นแล้วลงตรงนั้น
ใส่ นี่เลยทางบ่ไปบ่ทางนี้
ไปกลางนี่มันขึ้นนั่นเลย
บ่
แล้วพอ มันเกิดขึ้นท้ายก็ เดินหลัง
เอาให้ดีๆได้ให้ดีๆงามๆเด้อเติร์ดอันนี้
ก็ต้องโกยให้
มันได้แล้วเอาก้อยเดียวก็พอแล้วเฮากลับบ้าน
นายกโมน
เอาน้ำแข็งมันนอกอย่างดีมันนี่มันมีกุ้งใจนอก
คุ้มค่าน้ำอยู่เลย
เอาได้ก้อยเอาได้อุ้ยอย่าถิ่มนะทั้งนั้นน่ะเติร์ดทั้งนั้นก็ได้ด้วยนะ
นี่เขาแยกที่บ้าน
ปลาเขียวนะ ไม่
เอาไปแยกบ้านก็ได้ดอก ไอ้เต้ไปใครกันคือมื้อนั้นนี่
บ้านเดี๋ยวตีสองเลย
ใช่คือว่าได้หลายคือบ่เห็นเทลงล่ะ เอาไอ้ทั้งนั้นเนี่ยเอาเบิดและบ่น่ะเติด กุ้งหลายบ่นั่น
ไหน
เฮ็ดบ่เฮ็ดเติดเฮ็ดให้มันได้เฮ็ดล่องให้มันออกไปอย่างนั้นละดี ให้เฮ็ดล่องออกมาเฮ็ดล่องน้อยๆอย่าเฮ็ดกว้างปานนั้นไอ้อันนี้มันหลายโพดนี่ ดึงขึ้นอีกยกขึ้นอีกแจ๊ก ยับเอามือยับเข้าไป ขยับมือเข้าไป นี่ให้มันออกมาข้างนอกเติด เอายังไงก็เฮ็ดไปขอให้มันได้เอา บอกดูแลบัจจิดาขึ้นมาบัจจิงานเขาอีกแล้ว
ปล่อยไม้ลง
มึง
ปล่อยไม้ลงเลย
โอ้ย
เองก็ทบตรงนี้ขึ้น
โอ้คือปิดฮะ แต่มันมีก็ได้ไข่บ่มีก็บ่ได้
มึงจับฝั่งนู้นเลย ปล่อยไม้ลงอ่ะ ไอ้นั่นเราไม่ต้องจับไว้หรอก โหน่เองไปจับ ฝั่งนี้ด้วยอ่ะ ลงแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้
ปล่อยเฮ้ยช่วยจับเนี่ยทั้งนั้นช่วยจับเนี่ย
นั่นแหละ ปล่อยฝั่งนี้ไปจับฝั่งนู้น
โอ้ย ไล่ออกไปแต่ไล่ออกไปแต่พุ่นละอุ้ม
เติร์ด นี่เอามือปล่อย
ไล่ข้างล่างก่อนอุ้ม
เฮ้ยปลา
ดึงออกมา
เติร์ด
ปลานิล
เติร์ด อยู่ได้ ปล่อยดิมือขวาปล่อยดิ
โอ้นี่ไฮเบีย จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ตรงไหนก็เอาไม่ได้ก้อยกับพ่อมือนี่ ส่งไปแต่บ่ได้ก้อยนี่เว้ย
ลูกค้าจุกเองแล้วเนี่ย
เอาละเอามาได้ละเอาเรื่อยๆเรื่อยๆ เต็ม กองโฟมแล้วครับผมน้ำแข็ง
เราเก่งจะละลายแล้ว
<laughs> มันเป็นกุ้งนะครับ ไปเอาพุ่นเลยเอาข้างในเลยเอาข้างในเลย เดี๋ยวเขาไปเรียกอีกที่หนึ่ง ข้างในก็บ่อนเสียแล้วเพราะว่าเขานอกน้ำแข็งไปแล้ว มือนี้นอกน้ำแข็งเลยมือนี้
ซื้อเครื่องไปครอบ
โมมีโอกาสเน่าเลยมือนี้
นู่
ไม่ยังอีกล่ะ
กัดน่าจับปลากัดนมเนย
พูดไม่ค่อยชอบ
เออนั่นแหละเข้าไปรวดเดี๋ยวก็ซ่าออกมา อุ้ยเอาจัดไปจัดไป
เฮ้ย
อีก
มัวแต่ดูไม่ยอมยกเลยอะ
<laughs>
ล้างก่อนนะเข้ามุม
ล้างเพื่อทุกทิ้งไปเลย
เอาไหมเอาไหมเอาถิ่มเลยถิ่มเลย
ทิมเลยแต่เต็มเลย
เอาไหมครับผมพี่น้องไหม
มันทุกทิ้ง
ลากไหมลากไหม
โอ้ยทุกทิ้งมันก็ปล่อยลงตรงนั้นเลย
จะได้เลย
บอกจังหนึ่งไงจังหนึ่ง
มันกับชีวิตไอ้พวกนี้
เดี๋ยวเบิ่งน้ำเพิ่นอีกว่าได้หลายได้เพราะโอ้ยมีแต่น้ำแข็งบอกว่าจีได้พ่อก้อยมันแมนบ่
อยู่ข้างล่างหมดแล้ว
แมนบ่
เองว่ายไปเลย
พี่น้องมีแต่น้ำแข็งครับผม
ไม่อยาก ดูอะ
ขึ้นมาข้างบนทั้งหมดเลย เองอย่าลงล่างเลย
กุ้งนั่นน่ะอุ้ย
จะ หิ้วให้ เรื่องจะหิ้วไป
ไม่
นะขึ้นมาปลาไปลงตรงนั้นนะ
ไม่อยากเสี่ยงชีวิต
สุดท้ายแล้วครับผม มึงสิได้พ่อไปก้อยบ่ เอามา
อะไรนี่
<laughs> เอาเตือนจะทำงั้น เฮ้ยลากอีดิโอ้ยตายแล้วดูลากอันสุดท้ายบ่ได้ดอกนี่
แล้วก็จะปัดเธอกลางๆไว้ยังไม่เตะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยนะครับเอาไปเอามาเฮ็ดเป็นตัวทิพย์ตัวแดนแล้ว โอ้ยลากมากสิจะได้บ่นี่ ขี่ควายอีกแล้ว
ไอ้พวกกินน้ำลาย
<laughs> เสียดายบ่
โอ้แรงกู
มีการกินกลืนน้ำลายน้ำอีกเหรอ
กัด ล้างที่ล้าง
เกี่ยวสุดท้ายบ่ได้ซ้ำครับผมใส่เอาซุกบ่เขาเด่นบ่เขา
จะดูกุ้งก่อนนะ
ใส่เบิ่งก็ดูได้หลายปานใด สาวขึ้นเบิ่งดูได้บ่ โอ้พอได้พอได้ครับผมพี่น้องก้อยก้อยก้อย เดี๋ยวไปลากต่อ
เอายิน
คันบ่ขี่ขานนะครับ โอ้แจ็คกินจักขวดแล้วนี่
จะกินสอง
เบ้ยเดี๋ยวหัวใจไหวงานเขาเลยแจ็ค
นอนไม่หลับอีกเกิดอาการกัน
<laughs> มาพี่น้องติดตามครับผมเดี๋ยวจะไปอีกหม่องนึงครับ ไปล่าอีกหม่องนึงล่องเมืองกันครับผมเพื่อมันได้เพิ่มกันมาพี่น้อง และอีกคนนึงไปไหนล่ะเปรียวคนนี้ไปรองเท้าอยู่คน
เมื่อกี้ไม่ติดเลย
บัว เปียกเอาไปตีเร็วนี่
ไม่มันมาอยู่ในนี้
แม่น เอาผู้ใดเก็บกินเลย มีแต่น้ำแข็ง เดี๋ยวพวกกล้วยพวกนี้ เอา ลงไปแจ็คแป๊บเดียว ลุยอีกบ่อหนึ่งครับผม บอกว่าบ่อนี่หลาย
แล้วโค้งนี่เราไปขึ้นนู่น
นี่ครับ
มันไปได้ไหมเนี่ย
ได้ นี่เลยครับผมบ่อบักใหญ่เลยบาทนี่
บอกแล้วเองลางไม่นั่นเลย
ฮะ น้ำใสดีวะ อย่างนี้ละดี มองนี้น้ำใสก็มองที่แล้วมากครับผม นั่นแหละขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย เดี๋ยวเขาจะมาลุ้นกันครับว่าจะได้กุ้งเพิ่มบ่จักยิบมือหนึ่งครับผม ตัวกุ้งมันใหญ่แต่ว่ามันคือได้หน่อยแต่เติด เอาหลากว่าท่านมัน
ไม่เราต้องรักตอนดึก
สันมาเรียกมาหลากบ่ล่ะ ก็ตอนเย็นทำมาหลากมันนี่เกี่ยวเลยนี่เนาะ
มีก้านเลย
อู้ตัวเอากุ้งเอียงวะ กุ้งเอียงคือตัวใหญ่เลย
มีก้านเลยนี่
<laughs> ตายอีกบ่นี่ พอแล้วดิ พอแล้วครับผมพี่น้องไป พ่อครับผมเอาก้อยเดียวกับพ่อมือนี่ พ่อก้อยว่าละพ้น ใส่เบิ้งกระโดดได้พ่ออุ้ย มันอุ้ยอย่างนะครับเย็นมือครับผม สดๆอยู่เลยเพียงใดบาทนี่เพียงใดครับ นอกน้ำแข็งไว้เลยครับผมพี่น้องนี่ โอ้เย็นมือพี่น้องเย็นมือ โอ้ย โอ้ยเอา กลับไปก่อนพี่น้องเย็นมือโอ้ มือแบบโอ้ยอย่าหาเห็ดได้พี่น้องมือจมลงน้ำแข็งนะครับจมลงน้ำแข็งมือ เอาซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้อง ไปก้อยครับ เอา ก้อยกุ้งครับผมพี่น้อง มาแจกแป๊บเดียวเข้ามา เร็ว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  มากินข้าวไม่ใหญ่ด้วยเนี่ยผู้ใดกินข้าวไม่ใหญ่เปลี่ยนนี่ พี่น้องสุดยอดเลยครับผมนี่ หามาแล้วก็ต้องกินครับ ผักมีแค่นี้ไม่ต้องกินหลายครับ เด็กหน่อยไม่มากินผักมันได้หรอก <laughs> เอ้าบ่กินบ่ ลุยเลยครับผมใครบ่กินเขากินเองครับพี่น้องจัดไป แซ่บบ่เตอร์
แซ่บเลย
กินให้พ่อยังดูดิ
คนดูมันทะบี
เนี่ยขยับไปนิด เข้ามานี่
บี ไปบางกอง
ก็กินบ่ผักนี่ นี่ เอาเมื่อกี้บอกว่าพังยังพังยังดูไปเนี่ยว่าพังยัง ตูม
นี่อันใหญ่ ถ่ายจากคลิปยังไงไม่ได้
ดูมันว่าตอน
ถ่ายเนี่ยแล้วเจ้าถ่ายคลิปหลุดจากไหน มาอยู่ไหนไม่ได้เจ้าถ่ายคลิปหลุด เอ้ยถ่ายไปงั้นเหรอ มีผลจะมา อันนี้กินได้ไหม แล้วคนละใบจะกินได้
โอ้ยแจ็คบอกว่าไม่เผ็ด แต่เราเผ็ดที่หมาตั้งเลย
เราทำเอง
โอ้ย
ก็ ไปใส่
เผ็ด